ตอนนี้ 9:30 นะครับ ตอนนี้ 9:30 นะครับผมก็ เราทำการพักนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบ่อแก้วแล้วนะครับสะเมิงครับผมก็ นี่เป็นปั๊มน้ำมันสุดท้ายนะครับแล้วก็จะเป็นร้านค้าสุดท้ายนะครับที่ เราจะต้องทำการเติมน้ำมันนะครับเพื่อเอาไปลุยในป่านะครับ ก็เราจะลุยเข้าแม่แจ่มกันเนาะก็ตอนนี้ก็ชุดพวกผมนะครับ 3-4 คันก็เป็นชุดของ KLX ครับก็ มาถึงก่อนนะครับเนาะทีนี้ก็อีกประมาณ 8-9 คันก็น่ากำลังจะตามมานะครับเพราะว่าทำการเติมน้ำมันอยู่นะครับผม ได้ยินเสียงแล้วครับ โอเคมากันแล้วครับผม มากันแล้วครับผม กินข้าวไหม โอเคครับตอนนี้ก็ชุดที่ตามมาด้านหลังครับหลังจากที่เติมน้ำมันกันเสร็จนะครับก็มาถึงกันแล้วครับ มากันเป็นกูรูแล้วครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะครับผมเนาะกินข้าวกันก่อนครับเดี๋ยว เราจะเข้าป่าแล้วครับผม เดี๋ยวดูคลิป อัดในดอยครับผม ป้าโอเคครับผมป้าหาข้าวกินหาข้าวกินครับป้า เราจะลุยต่อแล้ว นะครับผม โอเคครับ นี่แหละครับผม ความมันมาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นทางหรือยังครับผม นี่ครับแนวระนาบครับ เห็นไหม ดินแดงๆครับ ดินแดงๆเปียๆครับ ผมแรงขึ้นไปนะเนี่ยครับผมขึ้นไปครับ โน่นนะครับผมนี่คือทางลงครับ ดูครับผม ชันชัน ลื่นลื่นครับผมลงมาคันแรกแล้ว โอ้ย โอเคครับ ผมลงมาคันแรกแล้วครับตอนนี้เราอยู่ใน เขตป่าดอยอินทนนท์ครับ ก็มาครั้งแรกครับผมก็นำทาง เหมือนเดิมครับสไตล์ต้อมกระลายกระดำ ดูครับผม ดูว่าเดี๋ยวเขาจะลงมากันยังไง รับรองมันครับผมรับรองมันแน่ๆวันนี้ครับลื่นครับวันนี้ฝนตกมา ฝนตกเกือบอาทิตย์ครับผม หนทางลื่นๆเลยครับ
เสียงลมคำราม
ครับผมตอนนี้เรามาถึงแล้วครับผมบ้านแม่เจาะครับผมเราจะไปออกบ้านแม่แจ่มครับ
ครามพลันมืด
ดูเส้นทางของวันนี้ครับผม มันโคตรๆคันแรกใคร
ใจสั่นระ
เอ็มมอเตอร์เมษา โอ้โหเปิดไปเลยเอ็มมอเตอร์เมษาครับโอ้มันระวังระวังระวัง <laughs> ต่อไปครับ XL XL เฮ้ยเปิดได้เปิดได้เว้ย โอ้โหสวยสวยครับอันแน่อันแน่มา เฮ้ยคันต่อไปมาแล้วมาแล้ว มาครับเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดครับเปิดครับเปิดเปิดเปิด ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยโอ้โห มาสองจังหวะสองที สองทีเปิด สองทีเปิด โอ้โห มัน สวยสวยครับไลฟานครับผม ดินกระชูด เหลือใครครับเหลือใคร
ไม่มีหน
เหลือใครครับผม
ชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
ดูครับผมดูเส้นทางครับที่จะไปวันนี้ครับ แดงๆแล้วครับผม
หัวใจ
ดู
คำราม
เอ้ย ปานันมายังปานันอะ
ครามไม่สร้างใคร
ไอ้นั่นมายัง นี่ครับเส้นทางจะเลยไปวันนี้ครับ
ทะเลจะสร้างคน
มันแน่นอนครับผม นี่แค่เริ่มต้นนะครับผมเดี๋ยวมาลุยกันข้างบนครับ
ด้วยอันต ราย
โอ้มันเลย
พายุ
วู้ คลิปแรกก็ผ่านไป
ทางโถ
แล้วครับผมขาโหดครับขาโหดใครจะเจอคนแรกเนินนี้
จะไม่ยอมแพ้คำขู่
ดูครับ ใครเอ่ย ดูชันๆ ใครเอ็มมอเตอร์แม่สาครับมาดีๆลื่นๆครับ วิวสวยๆสองตัว balance สองตัว balance โอ้ยสวยครับผมสวยครับ ไอ้คันต่อไปเว้ย ตายหาแน่มือเนินนี้ ไอ้คันต่อไปมาเร็ว คันต่อไปครับอ้าวดูลายหน่อย เฮ้ยดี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  เฮ้ยไอ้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  เฮ้ยทำไงทำไงเฮ้ยทำไงเฮ้ยไอ้ โอ้ยลื่นๆครับลื่นๆครับแดงๆครับ ห้ามเบรกไว้ปัดปัดปัด ห้ามครับห้ามเบรกครับ เบรกไม่มีเบรกไม่ได้ภาพสวย ไปคันต่อไปเว้ย ดูครับนี่ครับนี่ดูทางครับเอ็มมอเตอร์เมษาเดินขึ้นมาครับ ดูนะครับดูความชันของมันทั้งชันทั้งลื่นใช่ไหมเอ็ม เอาใครวะเนี่ยใคร ดูที่ใครวะ ใครวะดูดิดูใครวะ มาครับผม safety ครับ safety ใครลงแล้ว safety ครับ มันลื่นครับผม มาประคองครับเบาๆเบาๆทีละคันทีละคันครับผม ทีละคันครับ มาเลย มาแล้วครับผม เนี่ยครับเหนียวเหนียวครับเหนียวเหนียว ไปทำไงทำยังไง เฮ้ยเฮ้ยไหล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  เฮ้ยไหลทำไง เอาเลยโอ้ดูครับดูครับดู โอ้ โอ้ยอย่าขวาง อย่าขวางทางปืนอย่าขวางทางปืน เอาด้วยหาต่อไปครับ เอาครับที่ว่าแน่ๆครับที่ว่าแน่ๆครับมันกันทั้งนั้นครับ เอาลงไป ลงไปครับ เนินแรก สองทีสองทีทำไงสองที ไอ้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  มาครับไหลฟานครับ ตาจ้องครับตาจ้องถนนครับ ห้ามเบรกครับ เบรกนี่ได้ภาพ มาปานัน ปานันมาปานันมา เฮ้ยอย่า เฮ้ยลงไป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 เลย เฮ้ยปล่อยเบรกปล่อยเบรกที่ป่าโอ้ไอ้กุ้งไว้ดูกุ้งไว้ XL น้ำไว้ XL น้ำด้วย เฮ้ย ไปแล้วครับผมเนินแรกครับ สนุกสนานครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเนินต่อไปครับเนินที่สอง มันๆครับ หนึ่งความมันครับของเนินนี้ครับโอ้โหเอ็มมอเตอร์สบายเลยเดี๋ยวให้เขาพักหายใจก่อน เอาใครโอ้โหสลาลมสลาลม โอ้โห มาครับผมก็ขอเรียกเขากล้องครับอ่ะเปียกฝนหน่อยนะครับผมก็ตอนนี้ครับเราก็มาถึงแล้วครับผมก็ดูครับผมมัน ไหม เอ็มมอเตอร์แม่สาโอ้เดี๋ยว อันนี้มาด้วยกันนะครับยังไม่ได้ถาม Facebook เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไปทางการเอาไปป่าขอ Facebook ครับ กิติคุณครับผมกิติคุณ กิติคุณเนาะโอเคครับผม Facebook กิติคุณครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามีประมาณ4คันครับกำลังลงมาครับ ชันผมบอกเลยครับชันมากเลยครับ มันอ่ะโคตรมันเลยว่ะ <laughs> มันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะนี่ครับนี่คือทางที่ผมลงกันลงมา เห็นไหม นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ไหมครับ เนี่ยครับขึ้นมาครับนู่นครับ เนี่ยครับแดงๆเลย เห็นไหมแดงๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวดูครับเขาจะลงมากันยังไง มาแล้วครับผม มาแล้วครับไลฟานครับ มาป๋ามา <laughs> เฮ้ยทำไมป๋าไม่บอกข้างแรกอะป๋า ลงไปครับผมจะพักก่อนนะครับผมพักแข้งพักขาครับ ตรงนี้ครับตรงแยกเลยแอบนะครับ แอบก่อนโอเคต่อไปครับ ไลฟานอีกหนึ่งคันครับผม นะครับความเก๋าครับเดี๋ยวพานะครับผมเบาๆพี่ เบาๆครับโอ้โหเห็นไหม ชัน มาชันนะครับนี่คือทางลงมาครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งคัน มาได้ยินเสียงแล้วครับได้ยินเสียงแล้วอ้าวมาแล้วครับ ไลฟานครับกับ2 ที โอ้โหดู ระวังโค้งระวังโค้ง ค่อยๆลงมาพี่ท่าน โอ้โห โอ้โหโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้โห ป้าลงไปป้า ไปแบบเนียนๆครับแบบเนียนๆแบบเนียนๆครับ โอ้ มันลื่น เฮ้ยปานันทำไงปานัน ปานันทำไม ปานันทำอะไร เฮ้ยปานันทำไม ไปแล้วครับผมชันๆครับ ไป จอดรถพักนะครับผม จอดรถพักนะครับ โอเคครับอีกหนึ่งเนินครับสนุกสนุกครับผม ผมจอดอยู่ข้างทางนะครับผมมาไปคันแรกครับก็มีคลิปนะครับสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ FC ของต้อมกระชายดำนะครับ คุณดูนะ คุณดูบรรยากาศครับผม สวยไหมครับผม สวยไหมครับ คุณดูครับเขียวครับเป็นหุบเขา เห็นไหม สวยมากนะครับ เนี่ยครับผมนี่คือทางที่ผมมากันครับนู่นนะครับทางที่ไปกันครับนะ นี่นะครับตัวนี้คือหุบเขาครับ เห็นไหมครับผม ก็ลงมากันครับ เบาๆ เห็นไหมครับนี่กำลังลงมากันครับก็เป็นอะไรที่สวยๆครับ ฮะ อ่ะพี่นะ โอเคครับผมเนี่ยครับก็เอมอเตอร์เมษาครับเรามาผิดทาง เจอไปแล้วไหม โอเคครับเอมอเตอร์เมษาครับก็เอาคลิปสวยๆมาให้กันดู ไป เนี่ยครับสวยๆ ไป โอเคครับเรามาผิดทางครับกลับก่อน นี่เราอยู่กลางป่ากลางเขานะครับ มาแล้วครับเอมอเตอร์แม่สาครับนู่นแล้วครับผมไต่สันดอยมาครับ เราจะไปบ้านแม่ตะละนะครับ มาคันแรกครับโอ้โหมัน อ่ะ มัน นะ <laughs> อย่าห้าว อย่าห้าว โอเคครับมาห้าวไม่ได้ครับเส้นนี้ห้าวลงข้างล่างครับ นะครับ เป็นทุ่งนา นะครับนะ ทำไงไปแม่ตะละ ถูกต้องละ โอเคครับก็นะครับผม ผมกับเอมอเตอร์เมษานะครับก็เปิดคันเร่งขึ้นมาก่อนนะครับเป็น2คันแรกนะครับก็เดี๋ยวขอหยุดพักนะครับขอหยุดพักรอก่อนอ่ะ รอพวกก่อนนะเป็นไงครับมันไหมเอ็มวันนี้โอ้ทางโคตรชันเลยนะดูทางครับ เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านแม่ตะละนะครับก่อนที่เราจะผ่านหมู่บ้านอีก ไปเรื่อยๆนะครับที่ว่าเราจะไปออกอะไรเราจะไปออกอะไรน้ำออกรูครับบรรยากาศสวยนะครับ เนี่ยครับ
ไป
นะ สวยไหมโอเคครับก็บิดกันมันๆครับเดี๋ยวรอพวกก่อนนะครับพวกผมหายไป8คัน โอเค เสียงจากกลางป่ากลางเขาครับ KLX ครับผมไต่สันดอยมาครับผมกว้างๆครับ สวยๆครับผม นะเราจะไปแม่ตะละกันครับก็ ครับผมพักเหนื่อยครับน้องพักเหนื่อยกับพักเหนื่อยก่อนโอเคครับผมก็ถือว่าชันเอาเรื่องครับ นะครับก็ถือว่าชันเอาเรื่องเลย โอเคครับเดี๋ยวรออีกหนึ่งชุดครับผม อีกหนึ่งชุดครับตามกันมาครับผมไต่สันดอยมาครับ ครับไต่สันดอยสันเขามาครับ ไล่ฟ้านเขียว สวยๆครับ ไต่ลงดอยมากันครับผมมันโอ้โห นะครับแซ่บๆหน่อยพี่จ๋า แซ่บๆหน่อยครับแซ่บๆหน่อยครับ โอเคครับไปเลยไปเลยไปเลย ถึงแยกจอดนะครับผมถึงแยกจอด โอเคครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ XL 250 ผมไปดูเจ้าถิ่นนะ นี่ดูเจ้าถิ่นโอ้โหนะครับผม ล้อไม่มีดอกโหสุดยอดมากพี่ <laughs> สุดยอดจริงครับดูครับเจ้าถิ่นครับล้อไม่มีดอกครับ สุดยอด แม่ตะละแม่ตะละเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายโอเคครับอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับไม่มีคลื่นไม่มีหาเหวสักอย่างครับ ขามอย่างเดียวครับตอนนี้ครับก็แม่ตะละเลี้ยวซ้ายนะครับผม พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวรอชุดเราก่อน เอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมา เลยครับไล่ฟานครับไต่ลงมาครับไต่ลงดอยมา สวยๆครับ อย่าห้าวพี่จ๋า <laughs> ครับผม มันๆครับ ทางลื่นๆครับผมโอ้โห XL XL เฮ้ยปานันทำไมขี่แบบเนี้ย ทำไมปานันขี่แบบเนี้ย
โซ่
XL 250ครับสุดยอดครับผม อ่ะก็
แม่แจมแน่นอน
<laughs> อีกหนึ่งคลิปกลางป่ากลางดอย โอเคครับผม ก็ในนามของต้อมกระชายดำครับก็พากันมาเที่ยวครับผม ไปเดี๋ยวเจอกันครับที่แม่ตะล่าครับผม เย้ ที่ครับผมตอนนี้เราอยู่กลางป่าครับทะเลหมอกมาเต็มแล้วครับ เห็นไหมครับทะเลหมอกข้างนั้นเลยครับ เราจะไปบ้านแม่แฮนะครับ อ่ะถ่ายกล้องก่อนตอนนี้เราไปบ้านแม่แฮนะครับผมนี่ครับ นี่คือทางชันๆแล้วครับผมชันๆลื่นๆมีน้ำป่าไหลด้วยครับ ดูแล้วครับผม จะขึ้นมากันยังไงครับ XL 250ครับ โอ้โห โอ้ยมาทีละคันมาทีละคันไปขึ้นไปไปขึ้นไป ไปขึ้นไปครับโอเคครับ XL 250ครับสวยๆผ่านไป ต่อไปมา ครับผมชันๆครับมีแต่น้ำครับลื่นๆมาครับผม พอขึ้นมาสวยๆ ขึ้นมาครับ โอ้โหเอ้ยอย่างนี้มันต้องมันอย่างนี้ สองที โอเคครับสองทีก็มันได้ สองทีก็มันได้ครับต่อไปใครเอ่ย มาครับผมไหลฟางครับผม หัวดีไฟมาเต็มเชิญ อยู่กลางป่าครับผมสุดยอดครับ ต้อมกระชายดำจัดให้ครับผม เย้ฮะ สุดยอด โอ้โห ไป โอเคครับอีกหนึ่งเนินครับผม โอ้ยนู่นแหละครับที่มากันครับข้างล่างนะครับผม ไปเจอกันต่อข้างบนครับผม ตอนนี้ครับเราพักเหนื่อยครับกลางทางครับเกือบ4 โมงแล้วตอนนี้ โอ้น้ำป่าก็ไหลครับ โอ้ ดูครับผม ปันนี่ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เอ้า เอ็มโมโต ตอนนี้รถเรามีปัญหาครับผม รถเรามีปัญหา กลางเนินกลางดอยครับ กลางป่าอินทนนท์ มันๆครับผม สุดๆครับผม ก็วันนี้ครับเราตั้งใจมาลุยครับผมป่าอินทนนท์ครับผม สุดยอดไหมพี่ สุดยอด สุดยอดไหมพี่ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับผม โคตรเหนื่อย ฮะ โอ้โห ดูครับผม เบอร์2ครับเบอร์2พันธมิตรเอนดูโรครับผม เบอร์1ก็จะดับ
หันหลังมาโชว์หันหลังมาโชว์หน่อย
สุดยอด
KLX
โชว์หน่อย
หันหลังมาโชว์
โอเคเลยไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับผม
รุ่นใบไม้
ถ้าฝนกำลังตกหนักแล้ว
รุ่นใบไม้เลยนี่นะ
โอเค ตอนนี้ครับ5 โมงจะครึ่งแล้วครับผม5 โมงจะครึ่งเรายังอยู่กลางป่านะครับผม เรายังอยู่กลางป่าอยู่เลยครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยครับผมแม่นาจรครับ ผมเพิ่งลงจากแม่นาจรมานะครับแม่นาจรอยู่ห่างจากผมเนี่ยแม่นาจรอำเภอแม่แจ่มครับอยู่ห่างจากผมแค่20 กิโลเมตรตอนนี้เราจะไป บ้านแม่แฮเหนือนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ออกร่างกายแต่ละคนก็โอ้จะตายครับจะหมดนะครับฝนตกครับ แล้วก็ลื่นมากนะครับตอนนี้นะครับหลุดจากป่ามาแค่3 คันเองนะครับ ได้ไหมแค่3 คันเองนะครับตอนนี้เหลืออยู่ในป่าอีกประมาณ5 คัน ประมาณ5 คันครับก็กำลังรออยู่ไปไม่ได้ครับต้องรอเพราะมันเป็นทางแยกครับต้องรอ นะครับผมก็เนี่ยครับ บ้านแม่อ้ออีก9 กิโลครับเราอัดจากตรงนู้นมาครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านแม่แฮก็แล้วน่าจะไปออกตรงบ่อแก้วยังไม่รู้เลยครับว่าเราจะออกป่ากี่โมงครับก็เอ้า มันๆนะครับผม ดูบรรยากาศครับ
ไปซ่าก็อยากจะมาก็เชิญ
นะครับผม ธรรมดาครับผมเราสายวิบากครับนะก็ในนามของครับต้อมกระชัยดำครับแล้วก็มี ทีมชุดเฉพาะกิจครับนำเที่ยวกันเลยครับผมสนุกสนุกครับผมนะ อ่ะโอเคครับผม ไม่อ้อ โอ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วครับกุ้ง ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ฮะ1 ทุ่มตรงครับผมโอเคครับตอนนี้1 ทุ่มตรง นะครับนาฬิกาผมครับก็ ตอนนี้นะครับผม ครับกับเอมอเตอร์แม่สาครับกุ้งแล้วก็มีต้อมกับชะดำครับ แล้วก็มีป๋านะครับผมนำทีมด้วยนะครับผมบ้านหม้ออันนี้ผู้พันครับผม ก็เราจะเข้าบ้านแล้วนะครับตอนนี้ใกล้ละใกล้ละ
ไม่แฮเหนือ
ฮะ
ไม่แฮเหนือ
เราจะเข้าบ้านแม่เฮเหนือแล้วครับผมก็เข้าบ้านแม่เฮเหนือจากนั้นเราจะไปบ่อแก้ว นะครับอีกประมาณ 30-40 โล บ่อแก้วไปสะเมิงอีก40 โลจากสะเมิง ไป อะไรอ่ะไปโป่งแยงอีกประมาณ30
แม่ริม
โลจากโป่งแยงไปแม่ริม30 โลเกือบ100 โลครับ ฉะนั้น เกือบลอยฉะนั้น ตอนนี้นะครับผมเราหลุดออกมา1 2 3มี4คันนะครับผมที่หลุดออกมาจากป่า ลงมาแล้วครับผม
แหมประมาณ
ก็ตอนนี้ก็ night enduro แน่ๆครับตอนนี้มองไม่เห็นทางแล้วครับเรามองไม่เห็นทางแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวนะผมก็เอา ภาพในป่ามาให้ดูนะครับนี่คือป่าครับ หนทางเป็นแบบนี้นะครับ คนอยู่บนดอยเขาขึ้นกันแบบนี้ครับเขาขึ้นได้เห็นไหม โอเคครับแต่เราแบบอยู่ธรรมดาธรรมดาไม่ชอบครับชอบลำบากธรรมดา ใช่ไหมครับใช่ไหมครับผู้พัน ผู้พันก็ใช่ <laughs> โอเคครับก็สนุกสนานครับผมในสไตล์ของต้อมกระชายดำแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีช่างใหญ่ก็มีเอ็มมอเตอร์เมษาเฮ้ย อ่ะโอเคครับลงมาแล้วลงมาแล้ว ได้ยินเสียงแล้วครับ ก็ตอนนี้จะมืดแล้วครับผมเรายังอยู่กลางป่านะครับ เหลืออีก100 กว่าโลครับที่เราจะกลับไปถึงแม่ริมครับก็คงดึกอะนะครับลงมาแล้วครับผม ป้านั้นนะไม่ใช่ <laughs> ป้านั้นจับกบนะครับวันนี้ป้านั้นจับกบไปหลายตัวนะครับแล้วก็ กระจกรถตอนนี้ไม่มีแล้ว โอเคครับเจอกัน โอเคเลย